อ้าวเข้ามาแล้วครับวันนี้ไทโคล็อตใหญ่พันลังนะครับเอาลงที่ร้านแล้วก็เอาไปให้ลูกค้านะครับลูกค้ารอแป๊บหนึ่งถึงแน่นะครับทำไมต้องไทโคไทโคเป็นอีมาเบคตินเบนโซเอตนะครับ 5% แต่เป็นสูตรพิเศษหนอนไม่ตุยอย่างเดียวแต่เขียวด้วยสูตรนี้ครับของไทโคเนี่ยมีอัตราการซื้อกลับที่สูงมากครับแล้วลูกค้าชอบมากๆเลยนะสำหรับไทโคนะอัตราการใช้ของไทโคนะครับ1กระปุก1กิโลกรัมต่อพื้นที่10ไร่นะครับหรือ1กิโลกรัมต่อน้ำ400ลิตรสามารถใช้ได้ในข้าวโพดในถั่วในพืชผักต่างๆนะครับจำไว้เลยนะถ้าต้องการอิมมาเมกตินเบนโซเอตฉีดแล้วเขียวฉีดแล้วเขียวฉีดแล้วเขียวไทโคสูตรเดียวเท่านั้นนะครับจำเอาไว้เลยถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเฮียด้วยนะครับขอบคุณครับ